เอาตอนนี้ไปไหนเนี่ย
หืม
ตอนนี้
ไป police station
เอากระหลับพี่นายเอส วิธี ชิวเกิน
นั่นมันอยู่ไหนวะ นนท์มึงขับรถเร็วมาไหมไง
อันนี้มันโหดนะเว้ยเราบอกก่อน
มากมาก
ต้องยิงยิงอย่างเดียว
ผมจะไม่มึงไอ้นายให้กูเตรียมตัวก่อนกูหาปืนก่อนนายเฮ้ยมีซองมีซอง เอาเว้ย เสือนนท์ออกปล้น เอาไปเลยเสือนนท์
โอ้ยกัดระวังตายน่ะ
ระวังตายมันมีตายจำกัดนะไอ้การ์ด
<laughs>
แกมากดคิวแบบแอบแบบเราก็ได้ไหม ทางนี้นี่หว่าทางไหนวะเนี่ย
เอ้านนท์พามา
แล้วประเด็นกูโดนตามล่าอะไรนนท์
ทางชิบหาย เอ้าไอ้นนท์ เอ้า ดู
หนีเร็ว
กัดอยู่ไหนวะ เอ้า ไอ้นนท์ยิงทำแปะอะไรวะ กูลุกไม่ขึ้นเลย น้องกูนอนหลับลุกไม่ขึ้น
เออ
ต้องทำไงเนี่ย อะไรอ่ะ เราต้องฆ่ามันไง
อืม
ไอ้งงตาย
หนีเร็วไอ้เหี้ย
หนีอะไรวะไอ้กัด
โดน แต่กูโดนไล่ตามไม่หยุดเลย
แกไม่เข้ามาข้างในอ่ะ ต้องหนีต้องหนี
ไม่ไหวนนท์ไม่ไหวแล้ว กูแอบมุมเดียวกับมึงไม่ได้อ่ะ ไปนะ
การอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ หนีอยู่เนี่ย
หนีอยู่ที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
เออการแกหนีไปเลย หนีหนีให้ดาวมันหายอ่ะ
เอ้ย
นายจะตาย เลือดแดงแปะเลยแล้วเราไม่มีอาหารแล้วด้วย
โอ้ยนนท์
รอก็ตายดิ ไม่เอา
เราต้องไปชั้นสุดท้ายเลยปะ
เออมาทำมันสุดเลย ระวังฮอด้วยมันมีฮอยิงอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งรถกูโคตรแข็งแรงอ่ะ
ไม่ฮออยู่ไหนวะปกติเนี่ยอ๋อนี่ไงฮอ นายขึ้นมาข้างบนนี่เนี่ย
กูรู้อยู่หลังมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงขึ้นหอกันแล้วดูกูไอ้สัส
เร็วๆ
เร็วขึ้นดิ
ก็ขับหนีไอ้กะไอ้กัสดาวหายยัง
ยังแต่กูขับรถซาเล้งอยู่อ่ะ
ขับ ขับไปแอบที่มิดมิดขับไปแอบที่มิดมิด
เร็ว มึงโทลี่ ไม่ได้เอามาเออ
ครับเราบอกให้แอบที่มิดมิดไม่ใช่ขับโด่งโด่งแก้ขนาดนั้น
เค
เลิกกูเต็มแล้ว ไอ้กัดอยู่ไหนวะโอ้โห
เออ
กลางล้อมเลย ใช่กัดตายอ่ะ
มันตามมันเกิดได้อีกรอบหนึ่งมั้ง
เออไงแล้วไอ้กัดมาตายอีกก็เราก็ภารกิจเฟลเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เราต้องไปแอบกลางน้ำเหรอ
ที่กลางทะเลตำรวจไม่ค่อยตาม
น้ำทะเลแม่งอยู่ดีสีขุ่นอยู่ดีสีฟ้า
แล้วประเด็นรถกูขับแม่งโคตรช้า
ครับดาวเราจะหายอะไรครับ
คือเราดาวเราหายเราไปหายกันได้ไหม
ไปได้ ไม่มีฮอมีฮอทางขวา นายล่วงน้ำนาย
ก็อย่าทำให้มันร่วงดิ
ไม่ถ้าเป็นต่ำฮอมาฮอจะมองยาก
หนีแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมีแต่ตัวตามกู
ดาวจะหายแล้วนายดาวจะหายแล้ว
เออมันไม่ได้เลย หายแล้ว ไปกันเร็ว กัดไม่เข้ามาวะ กัดไม่ใคร ไอ้กัดไม่เข้าไปก่อนใครเขาเลยแล้วก็ตายเลย เฮ้ยอะไร
อืม อ้าวชิคกี้
กัดมีเงินเท่าไหร่วะ
มีอยู่90 ดอลลาร์
เยอะจังวะ
ใช่เหรอ แล้วเป็นล้านอ่ะ
ฮะ
<laughs> แล้ว มึงได้สมัครอันนั้นไว้ป่ะหรือมันเป็นเกมฟรีแบบพรีเมียมป่ะ
เฮ้ยผ่านแล้วดาวหายแล้ว
หรือว่าอะไร
เออ
ได้มา16,000เรียนยังยาว
เออ กูบอกแล้วกูตัวแบก
วิ่งเข้าไปตายคนแรก
<laughs>
ไม่ต้องซื้อขี้เกียจเอ้ยขับฮอดีกว่า
โอ้ยไปไอ้ควยเอ้ยแม่งกูเลิกเล่นแล้ว
หารถ
眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い場所で待ち合わせよう。